ทุกครั้งที่ฉันมองบนฟ้า ก็เกิดคำถามขึ้นมาข้างใน ก็สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยกันด้วยครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับเมฆวันนี้เราก็จะมาสอน การทำลิฟต์นะครับลิฟต์แบบลงเป็นขั้นเป็นขั้นอะไรแบบนี้ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ย ก็เป็นลิฟต์ลงนะครับลิฟต์ขึ้นเดี๋ยวจะหาวิธีทำนะครับ <laughs> ตอนนี้กำลังศึกษาครับ คิดเองทุย นะครับก็
ไปก๊อปปี้มา
รับวิธีทำนะครับก็ให้คุณผู้ชมเอาบล็อกไหนก็ได้ครับแต่ผมเอาบล็อกขนแกะแล้วกัน <laughs> นะครับ ให้วางเป็น3ขั้นอย่างนี้ครับ อย่างนี้ นะครับแล้วคุณผู้ชมต่อขึ้นครับมาต่อขึ้นไปเลย ต่อขึ้นไปเข้าไปเข้าไป ต่อขึ้นเท่าที่จะทำได้ แล้วคุณผู้ชมสิ่งที่คุณผู้ชมต้องมีคือ ไอ้ที่ปิดครับคุณผู้ชม ไอ้ที่มันติดกับประตูครับแค่อันนี้ครับมาคุณจะเป็นไม้หรือเป็นเหล็กก็ได้แต่ผมขอเป็นเหล็กนะ แล้วก็มี ใช้อะไรอีก นี่ครับแล้วก็ไดสไปเดอร์แมน
ไม่ใช่ต้องใช้เป็นเหล็กเท่านั้น ถ้าเป็นไม้มันไม่ใช่ลิฟต์เอาก็ได้
นี่ครับนี่ให้เราทำอย่างนี้เสร็จให้เราวางบล็อกครับวางบล็อกเป็นขั้นเป็นขั้นไว้รอเลย ปึ๊บแล้วเราก็อันนี้มา ใส่ไว้ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บว้า เราก็ได้แล้วครับตอนนี้ เราวางข้างบนมาวางครับทีนี้เรามาดูที่ข้างบนไม่ต้องวางดีกว่ามั้ง ข้างบนไม่วางครับ ปึ๊บทีนี้ตรงนี้เราก็ต้องวางบล็อกครับมาให้ทำให้ตรงข้ามคล้ายๆเมื่อกี้ เราทำเหมือนเมื่อกี้ครับปึ๊บ แล้วก็วางบล็อกกันไว้ บล็อกปิดปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ วางให้หัวไอ ตรงที่มันมีสองอันไอ redstone repeater นะครับให้หัวของมันสองด้านต้องมาทางที่ยืนข้างหลังนี้นะครับ ก็ทีนี้ต้อง เอา ปิดไว้ ปึ๊บปิดไว้อย่างนี้ครับมา ปิดไว้อย่างนี้ปิดครับปิด ไว้ ปิดสองทางเลยนะครับ ปิดไว้ไม่ต้องปิดเนียบนะครับมา ปึ๊บปิดแล้วก็ให้คุณผู้ชมเอา redstone นะเอาวางไว้ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ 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 แล้ว redstone ตรงนี้วางไว้ข้างล่างครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่ ทีนี้เราก็เอา ใครเสกกระต่ายมาวะเนี่ยกระต่ายปะ <laughs> กูมองยังไงเป็นกระต่ายวะ เป็นลูกธนู เราก็ให้เราวางอย่างนี้ครับขึ้นมา
อยากเห็น
เลย หรือเปล่าวะ ถูกยังวะ ไม่แน่ใจ ทุย
อะไร
ก็อย่างนี้ครับ คุณผู้ชมวาง
ไม่ใช่
นี่
วางตรงเส้นใหญ่เลย กดวางตรงเส้นใหญ่เลย
<laughs> แล้วเราก็เอานี้ครับมาไว้ตรงนี้ วางไว้อุ้ยโอ๊ยแหลก ปึ๊บ นี่ คุณผู้ชม ครับ เราขอตีออกก่อนเราต้องตีออกก่อนนะครับถ้าเราวางเส้นใยมันจะทำ แบบไม่ถนัดตีเส้นใยออกก่อน โอเคพอตีเส้นใยเสร็จแล้วก็มาวางเป็นขั้นเป็นขั้นนะครับ
ฉันจะระเบิด
ระเบิดดูสิ <laughs>
ดูดิ ดูหัวฉันซะก่อนฉันสามารถระเบิดตัวอะไรก็ได้
นี่ครับเรามาดูแบบว่าตอนนี้เหมือนกันแล้ว ให้เหมือนกันตรง บล็อกใช่ปะวะ
ไม่รู้ ทดสอบดิ
โอเคดีมาก โอ้ยพอแล้ว
พี่มัน นึกว่าพลาดตรงนึง พลาดตรงนึงจริงๆอ่ะ
พลาดเชี่ยเลยกูยังไม่วางเลย
นั่น พี่ต้องทดสอบด้วยนี่
นี่ครับแน่ก็ มายืนปึ๊บปึ๊บปึ๊บมา แล้วก็จะได้มาครับ
มันเร็ว
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอะไรแบบนี้ครับมา
มีแมปต้นฉบับด้วย
มันก็จะเร็วหน่อยนะครับมา
แมปต้นฉบับ
ปึ๊บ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  นะครับ ถ้าอยากให้มันช้าก็มาวางขั้นตรงนี้กันครับ แล้วก็ ตรงนี้ขึ้นอีกนิดนึง แล้วก็ ตรงนี้มาตรงนี้ วางใหญ่ ถ้ามันใช้งานไม่ได้คุณผู้ชมก็ ทำเหมือนแต่เริ่มต้นครับ ก็ ทำไงทำเอานี้ สูงขึ้น มันจะเสกกระต่ายมาทำมะเขืออะไรเนี่ย
ก็ตายไหม ต่อยแม่ง
ปึ๊บนับเรามันจะมาหน้าตาอย่างนี้คุณผู้ชมปิด ครับปิดครับผม ปิดแล้วก็ปิดแล้วก็ ปิด ใช่ไหมวะ โอ้ย นี่ครับให้ปิดตรงนี้ โอ้ย ไอ้กระต่ายเวน นะครับเนี่ยตรงนี้ก็ให้คุณผู้ชมวางอย่างนี้ครับแล้วก็ มาลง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  มันก็จะพาคุณผู้ชมลง
อา creeper ทรมาน
แต่ไม่ใช่ลงแบบพี่เลเหมือนผมนะ
ตอนนี้ creeper กำลังทรมานช่วยด้วย
เนี่ย
จะถูกแมวไล่
ก็วางข้างบนอย่างนี้ครับ
อา
ตรงนี้ก็วางปิดเหมือนกันครับ นี่ครับวางปิดแล้วก็วาง redstone วางปุ๊บ เราต้องวางปิดตรงนี้นะครับอย่าลืม จะไปปรับสิ ถ้าเราปรับในชิปกายเลยครับคุณผู้ชม มันจะไม่สมดุล มันจะไม่สมบูรณ์ ปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้ตีออกไม่เกี่ยวมา <laughs> ตามโคตรยาวเลย แน่ตรงนี้ก็เอาวางครับคุณผู้ชมวางนะ มองปุ๊บแล้วก็วางเลสตูน ปึ๊บนี่ก็ปึ๊บแล้วมันก็จะลงอย่างนี้ครับมา โอ้ เครดิตแล้วครับไม่มี <laughs> นะครับเครดิตไม่มีก็อย่างนี้ครับปึ๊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 บอย่างนี้ครับน่า creeper เนาะ creeper จริงๆไว้เฮ้ย โอ้ก็นึกว่าแต่องเพราะว่าเมื่อกี้เห็นองแสงแต่กับ creeper เนี่ยครับปึ๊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 บมา เหมือนกันกับตรงนี้เลย ปึ๊บแล้วก็มาแล้วก็ ลงปึ๊บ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 อย่างเงี้ย ง่ายๆแค่นี้ครับ ถ้าคุณผู้ชมจะให้สะดวกคุณผู้ชมก็สร้างบ้านปึ๊บแล้วก็ทำเป็นลิฟต์ลงครับมาจะได้ลงสะดวกสะดวก
ที่ลงมาดูท่อ
ไม่ต้องแบบลงบันไดครับ ก็คลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไม่
โอ้ย